กองเชียร์อย่ายอมแพ้สิคะ อย่ายอมแพ้
เต้นเลย เต้นเลย
คนอื่นเต้นด้วยได้นะคะ
ไป
เต้นด้วยเชียร์ด้วยนะคะ
เต้น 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 เต้นเลย โรงเรียนอื่นๆ อยากจะเต้นร่วมสนุกก็เต้นเลยนะครับ เชียร์ร่วมเชียร์ไปด้วยกัน เต้น เต้นเลยนะครับ
โอ้โห ห่วงสุดท้ายมันห่วงมากเลยนะคะนี่
เต้น เต้น เต้น
ห่วงของน้องอนุบาลนะ
อ้าว กัปตันสู้ๆ เต้น เต้น เต้น
มาดูว่าพี่ประถมจะทำได้หรือเปล่า
พี่ประถมทีมคะ เช็คอุปกรณ์
เดี๋ยวกัปตันเช็คอุปกรณ์ ใช้วิชาตัวอ่อนที่ร่ำเรียนมา ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ ไอซ์ ไอซ์ เชิญ มาเร็ว มาเร็ว มีคนจับด้วย เต้นด้วย จับด้วย
มีสาวสวยให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจนะคะ เพราะว่ามีหลายฐาน
เต้นหน่อย เต้นหน่อย ก่อนคลอดนะ เต้นหน่อย เอว เอวหน่อย พ่อสอนยังไงพ่อน่ะ เต้นหน่อย
ผ่านไปแล้วหนึ่งช่อง ต้องขอกำลังใจก่อนนะคะ ถึงจะไปได้
ผ่านแน่นอน ไป
เพลงเบิด
สุดท้าย สุดท้ายจะผ่านได้ไหม
เต้นด้วย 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 เออ ไป ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ เก่งมากเลย